เย้ ด่านที่สองผ่านมาแล้วเนาะ ยาวจากแม่นี่บักละ
ประมาณ สามร้อย
สามร้อยเมตร
สบายดี พี่น้อง ตอนนี้น้อยกำลังสิไป บึงน้ำตกตาดลีผี หรือว่าสมพันมิตร สมพมิตร
สมพมิตร
สมพมิตร น้ำตกตาดสมพมิตร หรือว่า บุคคลทั่วไปเพิ่นมักเอิ้นหยังก็ลีผีเนาะ น้ำตกตาดลีผี
ลี่ผี
อันดีด้านี่เด้
อีนาอีนาลี่ผีมันมี
พี่นะเว้าทางนี้พี่นะ
อีนาลี่ผีมันมีผี
เบิดแล้วบ่ได้
เออมันมีผี
นำเนาะ
ไป
บักกะตุ๊ด อีหลานว่าให้ว่าอีหลานอีอีหลานว่าให้แม่อีหลาน
ผ่านเนาะ
อีกระตุ๊ดบักกะตุ๊ดอีหลานมาสิอีหลานว่าให้แม่อีหลานอะไรว่าให้ว่าอีหลานอีกระตุ๊ด
อันนี้ ขามขัว
อีกระตุ๊ดบักกะตุ๊ด
โอ้ดีน่าจากเว้าอย่างบุ
อีกระตุ๊ดบักกะตุ๊ดอีหลานว่าสิ
มาเด้อผู้ใดสิไปนำกัน ขี่รถจักรไปเด้ ทีแรกว่าสิขี่เรือมันอันตรายโพดจะให้เอื้อยพาไป
มาเด้ อ
เพราะว่าเขาก็บ่รู้หนทาง นี่ดีน่าก็ไปนะ ดีน่าห้องก็จักมาลินนะแม่
ห้องกับปี้ล่ะ
ห้องกะปี้ก็ได้
กับปี้มาเล่นน้ำเขาแน่
เขาสิไปเบิ่งน้ำตกตาดเด้อ
เขาสิไปบึ้งน้ำตกตากเด้อ บาย ได้ล่ะบ๊ายบายแล้ว
โดยเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวอีก
บัดนี้อ่ะนะน้อยสิพามาเบิ่งอ่า น้ำตกตาด ลี่ผี
น้ำตกตาก
หรือว่าน้ำตกตาดสมพันมิตรเนาะ
น้ำตก
มาเบิ่งนำกัน ลาวใต้นะลาวเที่ยวลาว ใต้สุดแล้วนี่ สุดประเทศลาวแล้วนี่นะ เพราะว่าชายแดนมันต่อกับอ่าเขมรเนาะ ชายแดนต่อกับกัมพูชา เห็นบ่น้ำตกตาดอยู่ทางเทิงพู้นนะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อ อู้ ได้ยินเสียงบ่ ว้าติโท
ชื่อว่าลี่ผีแท้
สมชื่อว่าลี่ผีแท้แล้วมันเป็นตะยานปะนี้ เป็นหยังก็เจ้าจึงเอิ้นว่าลี่ผีสมัยตะกี้นะชาวบ้านก็เจ้าเฮ็ดลี่เฮ็ดหยังนะก็เจ้าเฮ็ดลี่โต่งปลาเนาะ วันนี้มันมีคนตกน้ำตายแล้วมันไหลลงมาโฮมกันอยู่นี้แล้วมีแต่ศพคนเนาะ พวก สัตว์ป่าบ่งัวควายอีหยังนะเวลาตกน้ำฝนตกน้ำท่วมมันไหลมาโฮมกันอยู่นี่เพราะว่าบ่อนนี้มันสุดมันเป็นสุดแล้วเนาะ สุดแม่น้ำของอยู่นี่แล้วเนาะมันจะไหลลงทะเลก็เจ้าเลยเอิ้นว่าลี่ผี โอ้ย นี่แหละนี่แหละ น้ำตกแห้งขนาดเลย ระวังเด้อดีน่าเด้อ น้อง พ่อใหญ่นี่อาจจะเพิ่นจิขึ้นอันน่ะ ยังก็ ขี่สลิง เพิ่นจะขี่สลิงเดี๋ยวน้อยสิอยู่ตารางทาทาทาถ่าย วิดีโอให้เพิ่นเนาะถ่ายคลิปให้เพิ่นเนาะ ไปละพูน จุดขึ้นสลิงนะ ถึงห้านอาหารนะพูนเนาะ พูน อยู่ต้นมะขามพูนอยู่ต้นมะขามข้างห้านอาหาร ต่างประเทศเขามักความท้าทายเนาะอุ้ยอีแม่อีแม่เอาละไปตู้แอคท่าละ ถ่ายรูปละ โอ้อลังการหลาย ตอนนี้อะนะ พ่อใหญ่นั่นกำลังเนาะ กำลังใส่อันชุด อุปกรณ์ ผู้ยอมใจกับเจ้าบ่ย่านนะ น้อยนี่บ่ได้บ่ได้บ่ได้แต่เห็นน้ำตกนี่ก็ยังย่านแล้ว ผมมันต่ำๆเลยพี่น้องสูงอยู่เด้ โอ้ยจะเจ้าลอยลงมาท่าได้แล้วนี่ โอ้ ว้าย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  โอ้ตีลังกาลอยมาเลย
งานเดี๋ยวเพื่อนไม่ใช่ค่ะ
โอ้โห โอ้โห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  ลงมาแล้ว โอ้
ไปแล้ว โอ้ไปเอาเองไปเอาเอง จากโทรศัพท์
ว้าลุงมูนบยานเสยจับโทรศัพท์ไทยเองอีก สุดยอดเลย ว้าว ว้าวคนนั้นเอาตีลังกาไปเลย โอ้ไปแล้ว คนหนาวลุก ดีน่ากลับคืนมาวันนี้นะลุงมูนไปแล้ว นี่น่าย่านบ่ ย่านบ่ ย่านเนาะบุขี่เนาะเฮาบุขี่เนาะ โอเค
ท้าทาย
พี่น้องมาบึง เอื้อยคอยนะ เราบ่ย่านความสูงเราจะไปขี่สลิง
คอยบ่ย้าน ตีกับผัวมาหลายเทื่อแล้วก็ยังบ่ย้าน
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ ก็จะมีจอให้บึง ไปขึ้นไป มีจะคนที่ที่ประกบไป
แน่ผู้บ่าวน้อยเดี๋ยวสิพาไปนะ
คนเดียวว่าประกบไป
เออ ก็คือต้านฝาดก็คนเดียว
โอ้สูงอยู่เด้อพี่น้อง ปิดหน้าลงมาเบิ่งดูบ่นี่
ตามมาเร็วตามมาเร็ว
ไปเดี๋ยวน้อยสิไปเก็บภาพมาให้เบิ่งพี่น้อง ทุกอย่าง safe safe ดีแล้วมันบ่นี่คักแล้วมันบ่นี่
นั่นบอก โอเค ไป
ไป ไปแล้วพี่น้อง พูดเด้ จุดจุดที่สองมันนั่นเฮาแนมเห็นถุงสีแดงๆพุ่นเนาะ ป๊าดที่โทรเสียงหลานค่อยให้อยู่ตาราง เห็นบ่ หลาน ลูกคนไทยอยู่ตารางพี่ มาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว วู้ เขาจะบ่ย่านเสย ว้า
ด่านที่สองผ่านมาแล้วเนาะยาวจากแม่นี่บักละ
ประมาณ สามร้อย
สามร้อยเมตร
ม่วน 어때?
좋아.
아까
근데 지난번 캣독,
네.
캣독에서 탔던 게 더 좋아.
네. 네.
여기는 좀 짧아, 얕아.
응. 응.
근데 여기 한 가지 위험한 거 있어.
응.
다리 건너가야 돼.
네.
흔들흔들
พ่อ
힘들어.
พ่อใหญ่นี่ไปขี่มาแล้วเราว่านะท้าทายหลาย แล้วก็มันบ่มันเป็นตาย่านก่อนอยู่ตาดฟานเนาะเราว่าเนาะลำบากลำบากหลายตัวนี้เนาะเดี๋ยวมาท่าบึงกับเอื้อยคอยลงมาเพราะที่เป็นจังไดเนาะให้มันลุก หืม หืม
ตีก้นตีก้นไหม
เออสแหละสแหละ
เอาหูมานี่
ทิมลูกวะบิดหูโลดเออ เออ
ป๊าป้าเด้
เป็นจังไดความรู้สึกของเจ้า ฮะ
บ่เอาลูกไปนำ
เมย สถานการณ์เป็นจังไดตอนไป
คัก
คัก
ระยะทางมันสั้นโพด
ท้าทายดีบ่
ท้าทาย
ลำบากบ่
สั้น บ่ได้ลำบากเลย
มันมันสั่นก็ตัดเงี้ยงเหรอ
แม่น มันรู้สึกว่ามันสั้นนะมันคักแล้วมันคือว่าสั้น
มัน
โอเค
มันย้อนลงมันต่ำบ่
มันไก่ก็ตัดเงี้ยงเจ็บตัววะ
ตำยอดไม้ตุ๊บตับตุ๊บตับนั่นละ
โอ้ขาจะบ่เจ็บบ่แข้งเจ็บขาบ่
โอ้ค่ะก็ไปเจ็บเพราะญาติแต่เกือบขอเฮียนี่ได้เกือบกิ่งนึง <laughs> เอาเงินให้น้องหนูสิบพัน
ไปไปไปสินะโอเคโอเค
ทิปเรา
Maybe.
เอาเงินให้
หลังจากที่เขาลิ้นแล้วเบิดแล้วพี่น้องเลาะลิ้นเลาะแถวแล้วเบิดละ มาขี่มาขี่เหือลิ้นเนาะตอนนี้เนาะ มาขี่เหือสมเอ่อดอนเนาะดอนเดดหัวเดด ทีแรกว่าสิมาเบิ่งกันตะเวนตกดินว่าเส้นพูนะ ตะเวนมันจะตกแล้วบ่ทัน ก็เลยขี่พากันนั่งขี่เหือลิ้นซื่อๆ บึงดอน บึงหมู่บ้านก็จะแตะตามแคมป์ของเลยเนาะเดี๋ยวน้อยสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ มาค่ำโพดบ่เห็นตะเวนก็เห็นเดือนเนาะ
เห็นแล้ว
สาม ได้ไหม
เงี้ยแม่
แม่
เงี้ยเลือดเนื้อหรือใส่ปลา เออย่าแล้ว นั่นมันมีคนกินน้ำ